ค่ะที่จังหวัดพัทลุงค่ะได้จัดพิธีกรรมพิธีพิธีกรรมไหว้ครูหนังตะลุง ยกระดับการท่องเที่ยวเชิงศาสนา และวัฒนธรรมสร้างสรรค์ พัทลุงเมืองศาสินถิ่นหนังลุงโนราค่ะ จังหวัดพัทลุงโดยความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐและภาคีเครือข่ายของวัฒนธรรม จัดกิจกรรมพิธีกรรมไหว้ครูหนังตะลุง ภายใต้โครงการส่งเสริมการพัฒนาเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยว เชิงศาสนาและวัฒนธรรมสร้างสรรค์ พัทลุงเมืองศาสินถิ่นหนังลุงโนรา เพื่ออนุรักษ์สืบสานและเชิดชูศิลปะการแสดงหนังตะลุงให้คงอยู่คู่สังคมไทย พร้อมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดพัทลุง ให้เป็นที่รู้จักในระดับประเทศและระดับสากล โดยพิธีแถลงข่าวจัดขึ้นที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ตำบลดูศักดิ์สวรรค์ อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง โดยมีนายปรีชานวลน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและศิลปินหนังตะลุงเข้าร่วม
ในส่วนของพิธีกรรมไหว้ครูหนังตะลุงนะคะ มีเป้าหมายเพื่อรำลึกถึงคุณูปการของบรรพบุรุษครูบาอาจารย์ในสายศิลปะหนังตะลุง ซึ่งส่งเสริมความรัก ความสามัคคี ในหมู่ศิลปินหนังตะลุงและลูกคู่ค่ะ ตลอดจนเป็นเวทีการเรียนรู้ และถ่ายทอดภูมิปัญญาให้แก่เยาวชน และประชาชนทั่วไปสำหรับกิจกรรมภายใต้โครงการมีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ณ อนุสรณ์ศาลตาหนักทอง ตาก้อนทอง วัดพญาขันค่ะ ที่ตำบลพญาขัน อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง ซึ่งได้รับการเชื่อถือจากศิลปินหนังตะลุงว่าเป็นจุดกำเนิดของการแสดงหนังตะลุงในภาคใต้ ทางด้านนายปรีชานวลน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงกล่าวว่า การผลักดันให้เกิดกิจกรรมทางวัฒนธรรม อย่างพิธีกรรมไหว้ครูหนังตะลุง นอกจากจะเป็นการแสดงความเคารพต่อครูบาอาจารย์แล้ว ยังถือเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคน สร้างจิตสำนึกให้ประชาชนได้ยึดมั่นในศาสนา สถาบันหลักของชาติค่ะ และร่วมกันอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่ต่อไป